เวลาใส่เนื้อฮะทั้งแถบแบบนี้นะฮะ เวลาใส่อย่างนี้นะฮะ
ลงไปเลย โอ้ เนื้อวัวเหรอ กินกับไข่นะคะ ไข่ที่เราดองไว้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินโมโม่พาราไดซ์นะคะ ที่สาขาเมกะบางนาเราไปดูกันค่ะ ว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างค่ะ
ร้านอยู่ตรงข้ามกับโออิชิอิตาเลียมนะคะ
บุฟเฟ่สุกี้ชาบูโมโม่พาราไดซ์สไตล์ญี่ปุ่นพรีเมียมคนละ 599 บาท มีเนื้อวากิวพรีเมียมทานได้ไม่อั้นเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นวิธีทานของเขาค่ะ มี ซุปชาบูชาบูทานกับน้ำจิ้ม น้ำดื่มเขา น้ำดื่ม refill ผักตักไปเองเลย มีพวกข้าวโพดอ่อน เต้าหู้ผักบุ้งผักกาด แล้วก็เป็นพวกน้ำจิ้ม อันนี้เปรี้ยวหวานน้ำมันงา
น้ำมันงา
ใส่กระเทียมใส่พริก
ซุปเติมลงไป
อ๋อเป็นน้ำเปล่าเหรอ
ไม่น้ำเปล่าถ้าเกิดมันเค็มเกิน
น้ำเปล่า อ๋อ มันเค็มเกินก็
ส่วนใหญ่ ใช่อันนี้เนี่ย
ใส่น้ำ อันนี้เป็น ซุปชาบู
ถ้าเกิดว่าชิมแล้วมันเค็มเกินเราก็เติมอันนี้
นี่เนื้อนะคะ นี่ ใส่ลงไป เลย อันนี้เป็นเนื้อพรีเมียมใช่ไหมเธอ
สันคอ
สันคอเหรอ สันคอ
ถ้าเราจะสั่งอาหารต้องเรียกพนักงานยกเว้นพวกผักต่างๆ และเครื่องดื่มตักเองได้เลยค่ะ
น้ำจิ้มงาดำมันๆเนาะ กินกับน้ำจิ้มงา สาหร่าย
กดมาอะไรอ่ะเอฟ
ร้อน
กดเอาแป้ง
อร่อย
เป็ดขึ้นเลย
เรามาทำไข่ดองกัน ไข่
กินไหม
เดี๋ยวลองชิม ไม่เคยกิน ต้องลองชิมก่อน ใส่โชยุลงไป ใส่พริกกระเทียม
อร่อยไหม
ใส่กระเทียมนะคะ โอเคเดี๋ยวพักไว้ประมาณ30 นาที หมู จิ้มชาบู ออกหวานหวาน
อื้อหือ
หวานหวานเค็มเค็ม เป็ดเดี๋ยวมาชิมเป็ดกัน มันมีกลิ่นเป็ดอะ กินกับไข่นะคะ ไข่ที่เราดองไว้ ยืมเลย แบบนี้เลย ครั้งแรกกินไข่ดิบ
นะ
อร่อยมัน อุด้งเรา อุด้งนะคะ ก็ ใส่ไข่
มันก็เหมือนหมูบดไก่บดนะ
ไก่บดเดี๋ยวลองชิมดู สั่งมาเลย อุด้งนะคะ เขาบอกว่าน้ำซุปมันเค็มเราชิมไปแล้วมันไม่เค็มนะคะ ก็กินได้ไม่เค็มอร่อย
เวลาใส่เนื้อฮะทั้งแถบแบบนี้เลยฮะ
หยอด
เวลาใส่อย่างนี้เลยฮะ
ลงไปเลย
หาแหล่งหาได้กินก่อน
ยำ
เนื้อพรีเมียม
เนื้อมันกิน
เนื้อมันแบบนุ่มมากเลย อันนี้ไดฟุกุนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อันนี้น่าจะเป็นไส้สตรอเบอรี่ โอ้นุ่มมาก
อืม อร่อยไหม ไอติมมันยิ่งอร่อยบุ๋ม
โอ้สั่งมาอีก อร่อยมาก
ตัว
สั่งมาอีก
ค่ะ
อร่อยมาก
ซุปเหรอ
ไส้ถั่วแดง
อร่อยนะ มาชอบถั่วแดงกับชาเขียว
สั่งมาอีก นะคะไส้ถั่ว
ถูก
ไส้นี้ก็อร่อย ไส้ถั่ว
ถั่วแดง
อืม อืม แซ่บได้หมู
กินมันนี่นะ กินรสเดียว
เรียบร้อย
เหมือนนั่นข้าวน้อยชาบูที่ข้าอย่างอร่อย
เลยแบบ
ชิม
กินกับน้ำจิ้มชาบู
กินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้
อือฮึ
แล้วแต่
ชิมเลย อร่อย
เนื้อวากิวนุ่มละลายในปากหมูอร่อยสดใหม่ แต่เนื้อเป็ดมีกลิ่นเป็ดแรงไปหน่อยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ของหวานไดฟุกุ หรือไอติมอร่อยไม่หวานค่ะ ถ้าใครชอบอาหารแนวชาบูสไตล์ญี่ปุ่นลองมาชิมกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ชิมทุกรสแล้วนะบุ๋ม พี่อยากชิมรสนมข้าว
บ๊วยอร่อย
ไม่หวานมาก ราคา4 คน